ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา สรุปนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมเฮอันนะครับที่มาใหม่อันนี้ นะฮะเผื่อใครที่ยัง ลุยไม่จบนะครับที่แบบผ่านยังไม่ได้หรือว่า งงว่ามันเล่นยังไงนะครับคือผมก็ไปถามจากคนในกิลด์มาแล้วแหละนะครับรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อย ระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ครบทั้งหมดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้เท่าที่รู้แล้วกันนะว่ามันประมาณไหนนะครับ ก็ช้าหน่อยก็ขอโทษทีแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าเหลือเวลาประมาณวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม จันทร์อังคารพุธเหลือเวลาประมาณ3วันนะฮะทุกคนน่าจะแบบ พอไปได้แล้วแหละนะครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละเรื่องเลยแล้วกันนะครับ อันแรกนะครับเดี๋ยวมาดูที่มุมบนสุดนะครับเห็นไหมที่มันเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนหน้ามานะครับ อันนี้นะครับคือเนื้อเรื่องนะครับผม เนื้อเรื่องคือเราจะต้องแบบเคลียร์เนื้อเรื่องให้จบก่อนทีละอันนะครับ พอเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน หน้าแรกนะครับ ตรง Side Story อันนี้คือหน้าที่ตีบอสนะครับผม บางคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยหน้านี้ยังไงลุยยังไงนะครับ มาถึงมันจะให้แบบนี้นะครับแล้วให้เราเนี่ยเลือกตัวละคร1ตัวแล้วก็จัดทีมในการตีบอสนะครับถามว่าจัดทีมตีบอสทำไมนะครับ เพื่อรับของขวัญจากด้านล่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ที่ให้ดูนะครับถ้าเกิดตีครบ2ล้านขึ้นไปเนี่ยก็คือเราจะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับที่ผมกดรับเห็นไหม อ่ะแค่นั้นนะครับ1ครั้งต่อวันนะครับก็คือจัดทีมตีบอสชวนเพื่อนก็ได้สุ่มทีมก็ได้นะครับอันนี้เลือกดีๆนะครับเดี๋ยวกลับมาดู หน้าที่แล้วก่อน นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอันกลางก็คือเป็น Side Story เห็นไหม หน้านี้นะครับ จะเป็นการ PVP นะครับก็คือ พอเราขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บใช่ปะขึ้นไปบนสุดนะครับยอดบนสุดนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนคล้ายๆตีบอสเพียงแต่ว่าเราจัดทีมที่จะไป PVP นะครับ คนละ1ตัวนะครับเลือกคนละ1ตัวนะครับเพื่อรับของรางวัลตามนี้เลยนะครับเห็นปะ เคลียร์คือมันจะสุ่มทีมมาให้นะครับทีละระดับระดับระดับไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตีไปเรื่อยจนครบ15ทีมปุ๊บชนะ15ทีมต่อเนื่องอ่ะแปลว่าเราจะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ แล้วถามว่า quest ไอ้เนี่ยที่ได้ดารุมะ4ดาวอะไรเงี้ยคือมันเล่นยังไงก็คือว่า เราจะต้องลงสู้ทั้งหมด3รอบนะครับโดยที่ไม่ใช้ตัวซ้ำเลยก็คือหาทีม3ทีมโดยที่เราจะไม่ใช้ตัวซ้ำเลย แล้วผ่านไปถึง stage ที่12ครบ3ครั้ง นะครับส่วนอันข้างล่างก็ครบ4ครั้งเท่านั้นเองนะครับง่ายๆห้ามใช้ตัวซ้ำนะครับไปคุยกับเพื่อนดีๆจัดทีมดีๆนะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นด่านที่เราจะต้องผ่านแบบ story นะครับตรงที่โหลดตรงนี้เห็นไหมทุกคน ตรงโหลดตรงนี้คือหน้านี้จริงๆอ่ะเนี่ยทุกคนต้องปรับมาหน้านี้นะฮะ ปรับให้มันเป็น main story เห็นปะอันนี้คือด่าน story ทุกคนต้องมาเคลียร์อันนี้ก่อน แล้วค่อยไป side story นะครับ side story อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าอันข้างบนเนี่ยก็คือเป็นการตีบอส ส่วนอันตรงกลางอ่ะก็คือเป็นการ PVP นะครับ อ่ะแต่ว่าเราต้องมาเคลียร์ตรงไอ้ main story ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ครบทั้งหมดเห็นปะของผมคือเคลียร์แล้วนะครับ อ่ะคือเข้าไม่ได้เห็นไหม อ่ะ อันนี้คือของตัวละครทั้งหมดที่เราจะได้ในนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นมิตามาทั้งหมดที่เล่นในนี้ที่เราจะได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านพวก story นะครับ story รู้สึกว่าจะมี 2 ระดับนะ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งผ่านระดับแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูทีมแล้วกันนะว่า ทีมที่ใช้เนี่ยคือมีตัวอะไรบ้างนะครับ ทีมที่ผมใช้นะครับ ทีมหลักนะ ผมใช้มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตัวหลักเลยจะเป็นชูเทนนะครับ นะชูเทนชิรานุยนะครับ หมา โอนิแล้วก็ น้องดอกหญ้านะครับ คือผมใช้ 5 ตัวเนี้ยผ่านทุกด่านเลยนะครับ พอตัวตายปุ๊บก็รีรีรีตัวตายก็กดรีนะครับ อันนี้คือที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของนะ ชูเทนนะครับ ใส่ของประมาณนี้นะครับ มิตามะเป็น ผู้ตาเดียวกับ ผู้กระดูกนะครับ ชิรานุยนะครับ เป็นภูตเงากับภูตกระดูกนะครับ ส่วนหมานะครับ เป็นจิโซกับนกฟ้านะครับ โอนินะครับ เป็นฮาริกับภูตเงานะครับ น้องดอกหญ้านะครับ เป็นอันนี้ ภูตไข่มุก กับภูตเงานะครับ คือเล่นแค่นี้เล่นแค่ 5 ตัว แล้วก็ผ่านทุกด่านเลยนะครับ ส่วนของนะครับที่เรากดรับ ส่วนใหญ่ผมจะกดรับเป็นเงินนะครับ แล้วก็ตัวละครที่มันจำเป็นนะครับ อย่างเนี่ยเห็นปะ support อะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็คือเลือกมาไว้เผื่อ ถ้าเกิดว่าเราเงินเหลือเฟือ ตอนนี้ผมเนี่ยเงินเหลือเฟือมากนะครับ เดี๋ยวดูมิตามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า stat อัพยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตรงที่ enchant นะครับ ตรงนี้เลยครับ skill ทุกตัวอัพเต็มนะ เห็นป้าเงินผมเหลือต้องเยอะ อันนี้คือขนาดผมใช้เล่นแล้วนะเนี่ยนะครับ skill อัพเต็ม อัพ6ดาว อัพคือตัวพวกนี้5ตัวหลักก็พอนะครับ ถ้าเงินเหลือเฟือค่อยไปทำอีกตัวหนึ่งนะครับ มาตรงที่ ไอ async ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยอันสุดท้ายนะครับ อันนี้คือการปรับ stat ของตัวละครนะครับ อย่างชูเทนเห็นไหมผมจะทำเป็น cri 100นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเอาแค่4,500พอนะครับ ส่วน cri damage ก็ ประมาณนี้นะครับ บวก 91 เดี๋ยวจะพาดูทีละตัวเลยนะครับชิรานุยนะครับ damage 4,800นะครับ cri 100เห็นไหม90นะครับบวก90ก็พอแล้วก็ที่เหลือลง cri damage นะครับ damage เนี่ยพยายามปรับให้ประมาณ 4,000 4,500 ถึง 5,000 กำลังดีนะครับที่เหลือก็มาลง cri damage ให้หมดเลยสำหรับตัว damage นะครับ ฮาคุนะครับ ฮาคุประมาณนี้นะครับ speed เต็มนะครับที่เหลือลงเลือดนะครับประมาณนี้ โอนี้นะครับเนี่ย damage 4,600 เห็นไหมนะครับ cri 100นะครับที่เหลือลง cri damage ให้หมดเลยนะครับ ดอกหญ้านะครับ damage 4,800นะครับ cri อุ๊ยอันนี้ cri เกินนะทุกคน cri เกินปรับให้เหลือสัก90 90นะครับแล้ว ลงที่ cri damage ปึ๊บประมาณนี้นะครับปรับ damage ลดลงอีกสักหน่อยก็ได้นะฮะ สัก 4,500แล้วก็มาลง cri damage ปึ๊บประมาณนี้กำลังดีนะครับ ประมาณนี้ครับที่เหลือก็เป็นทรัพยากรเลือกตัวบ้างนะครับเลือกมิตามะบ้างถ้าเกิดเจอมิตามะอย่างที่ผมบอกเข้าไปในเนี้ยเราก็เลือกมาไว้พยายามเลือกเป็น2เซตนะเพราะว่า เห็นไหมทุกคนว่าเวลาใช้เห็นปะ พอถ้าเกิดว่าเรากดเลือกมา1ครั้งเนี่ยมันจะให้มาแค่เซตเดียวก็คือประมาณ2ชิ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกมิตามะอันนั้นหรือซื้อนะครับให้ได้2อันมันจะได้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับคือ รับมิตามะอันหนึ่งเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด2ชิ้น นะครับเราต้องหามา2ชิ้น2อันนะครับเราจะได้4ชิ้นแล้วเวลาใช้เนี่ยให้เราปรับให้เป็น4ชิ้นเห็นไหม เราจะได้ความสามารถมันมาด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเห็นป่ะตอนแรกเรากด2ใช่ไหม อย่างผู้กระดูกเห็นป่ะมันจะใส่ได้ทั้งหมด8ชิ้น8เซต เซตละ2ชิ้นนะครับถ้าเกิดเราจะเอาความสามารถเราต้อง เอาออกนะครับเอา2ชิ้นออกแล้วเปลี่ยนเป็น4ชิ้นแทนนะครับ มันดูอย่างนี้นะฮะอย่างเห็นป่ะที่มันเขียนว่า1ชิ้นอะดูอย่างไอมิตามะอันนี้ของผมนะ อันล่างสุดนะครับ ไอเขาเรียกว่าไงนะ สับสนนะครับอย่างอันเนี้ย เห็นป่ะ คือมันเขียนว่า1อันข้างบนเห็นไหม1อัน1อันอันนี้คือ1เซตก็คือ2ชิ้นนะครับเราจะใส่4ชิ้นไม่ได้เห็นป่ะแต่เรากดครั้งหนึ่งปุ๊บก็คือ2ชิ้นเห็นป่ะ แปลว่ามันมีแค่1อัน1อันมี2ชิ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องใส่ให้ครบ4ชิ้นก็คือ2อันเพราะงั้นเราต้องหาให้ได้2อัน เราถึงจะได้ความสามารถมันมาด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วที่เหลือก็กดสู้แบบ auto เลยนะครับเจอด่านไหนก็สู้ auto ถ้าตายก็ชุบชีวิตมานะครับปรับ stat ประมาณนี้อย่าลืมปรับ stat นะทุกคนนะครับเล่นทีมนี้ค่อนข้างโอเคเพราะว่าผมพาผมตั้งแต่แรกมาจนจบ story เลยนะครับ story นะครับมีทั้งหมด3 story นะครับก็คือ อันแรกอันกลางและอันสุดท้ายเห็นไหม ประมาณนี้อันนี้สำหรับบทแรกๆนะ สำหรับระดับแรกนะครับคือเล่นประมาณนี้คือจบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไประดับที่2แล้วก็คือเดี๋ยวมา reset ใหม่นะครับเพื่อจะไประดับที่ยากกว่าเดิม นะครับแต่ว่านะครับ ที่ผมต้องมารีบทำคลิปเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่นไประดับที่2แล้วนะครับเดี๋ยวระดับแรกสำหรับบางคนที่ยังไม่ผ่านหรือเล่นไม่เป็นนะครับ เล่นเหมือน สู้ปกติ นะครับ สู้ PVP ปกติเลยจัดทีม PVP ปกติเลยนะครับเพียงแต่ว่าปรับมิตามะได้หามิตามะเองเก็บเงินไว้ได้เยอะๆพยายามเก็บเงินให้ได้เยอะๆถ้าแพ้ก็มากดโหลดใหม่นะครับเลือกด่านได้นะครับ ว่าจะเอาด่านไหนนะครับ ประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่าได้ชิรานุยตั้งแต่แรกก็คือพยายามฟอร์มทีมเล่นชิรานุยชูเทนอะไรอย่างเงี้ย โอนิอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับน้องดอกหญ้าพยายามอัพเรื่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นตัวฮิวที่จำเป็นมากนะครับผม โอเคก็สำหรับ stage แรกก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าผมผ่าน stage ที่2แล้วคือระดับที่ยากขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดูต่อแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่าของเนี่ยแจกค่อนข้างดีนะ อันแรกเนี่ยรู้สึกว่าจบ story จะได้ม้าดำ1ลูกด้วยนะแล้วก็ยันใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวอันที่2ต้องรอดูอีกทีว่าเราจะได้อะไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ